เคสนี้นะคะ จองเวลามาแบบ emergency เลยฉุกเฉินนะคะ เนื่องจากว่าคุณแม่ต้องการนัดคุยกับแฟน ทั้งเธอและแฟนนะคะ เหมือนกับจะยื่นคำขาดว่าเอายังไงจะแต่งไม่แต่งอะไรเงี้ย แล้วก็เธอคบกับแฟนมานานพอสมควรนะ อืม แล้วแฟนไม่เคยพูดเรื่องแต่งงานเลยนะคะ ทีเนี้ยเธอเป็นผู้หญิงนะ มัน มันก็พูดยากนิดนึง เธอเป็นผู้หญิงแล้วก็อายุเธอก็สามสิบปลายๆละ จะสี่สิบแล้วนะ แน่นอนผู้หญิงเนี่ยจะเสียเปรียบนะ ครูถึง ครูถึงทำคลิปทำอะไรส่วนใหญ่จะเข้าข้างผู้หญิง เพราะผู้หญิงมันจะมี เอ่อ ความเสียเปรียบหลายๆเรื่อง หลายเรื่อง อย่างเรื่องนี้เรื่อง biology clock หรือว่านาฬิกาชีวภาพเนี่ยนะคะ พออายุที่มากขึ้นเนี่ย คุณภาพของไข่ก็จะเสื่อม ยังไม่นับความเหนียวที่ว่าเจาะยากแล้ว คุณภาพตัวไข่ก็จะเสื่อมด้วยใช่ปะ เออ เกิน สามสิบห้า ก็ต้องมีเจาะน้ำคร่ำแล้ว ก็ต้องมาดูเรื่องของโครโมโซม ดูความเสี่ยงว่ามีโอกาสที่จะ เอ่อ เป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า แล้วมันดูได้เฉพาะดาวน์ซินโดรมอย่างเดียวด้วยนะ อย่าง เอ่อ พวกออทิสติกอะไรเงี้ยดูยากมากนะคะ เอ่อ ดูเพศอะ ดูเพศได้นะคะ ทีเนี้ยครูเข้าใจแหละว่าคุณแม่เนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ลูกฉันเวลานาฬิกาชีวภาพหมดแล้ว แล้วเธอก็คบกับแฟนเธอมาร่วมสิบปีแล้วยังไม่พูดเรื่องนี้นะ แล้ว เอ่อ ก็เลยอยากจะให้มาคุยกัน แล้วเธอรู้สึกว่าเธอช็อกนะ อยากให้ อยากจะให้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะเอายังไงนะคะ ที่ครูเป็นห่วงมันคืออย่างนี้ค่ะ มันจะมีเคสที่แบบว่า เอ่อ น้อง น้อง น้องบอกว่าแฟนน่ะเป็นคนรักอิสระ แต่ตัวแม่ของน้องเนี่ยอยากมี อยากให้มีหลานนะ มันจะมีเคสที่แบบว่าผู้ชายถูกบีบให้แต่งงาน บีบให้แต่งงานเหมือนประมาณว่า ถ้าไม่แต่งตอนนี้ก็ไม่แต่งแล้วนะ เลิกกันไปเลย ถ้าเกิดไม่ตัดสินใจนะ ก็เลิกกันไปเลย แล้วทีเนี้ยผู้ชายบางคนน่ะ ใจเขาอะ หัวใจเขาอะนะคะ เขา เขาก็รักเราไง ก็คบกันมาตั้งนาน ก็ต้องรักกันป่ะ เขาก็เลยแบบว่ากลัวว่าจะสูญเสียคนรัก กลัวว่าจะสูญเสียแฟนไป เขาก็เลยแต่งงานแบบเสียไม่ได้ งงป่ะ คือจริงๆเขาไม่ได้อยากแต่งงาน เขาไม่ได้อยากมีลูก เขาก็เลยแต่งงานและมีลูกให้แบบเสียไม่ได้ เพื่อไม่ต้องการจะเสียผู้หญิงที่เขารักไป เขาก็เลยแต่งงาน และพอมีลูกออกมานะ ปรากฏว่าเขารักอิสระจริงๆ คือเขาไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะเป็นพ่อคน ครูไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ เออ ไม่ใช่ว่า คือบางคนนะ เขาเป็นคนดีนะ ในฐานะเพื่อน ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง เขาอาจจะเป็นลูกที่ดีนะคะ ใน ในครอบครัวของเขา ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นพ่อที่ดี ไม่ได้แปลว่าเขาอยากมีลูก ถ้าเขาไม่ได้อยากมีลูกเนี่ยนะ บางคน ครูไม่รู้เหตุผลของแต่ละคนหรอกนะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะ อย่างเคสเนี้ยเขาอาจจะรักอิสระจริงๆ ครูเคยเจอเคสที่แบบว่า เอ่อ เติบโตมากับการที่มีคนหนึ่งเขาแบบโตมากับการที่ย่าเลี้ยง แล้วย่าเนี่ยเป็นคล้ายๆแบบมีเชื้อ มีเชื้อไม่ใช่เชื้อโรคนะ เป็นเชื้อแบบเชื้อ เชื้ออะไรอะ เชื้อสายผู้รากมักดีอะไรอย่างเงี้ยเออต้นตระกูลแบบแบบเป็นเป็นเป็นเอ่อมีเชื้อในรั้วในวังอะไรแบบประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณนี้เลยแล้วก็ เขาถูกเลี้ยงมาให้ไม่ได้ใช้ชีวิตตัวเองเลยนะผู้ชายคนนี้นะอันนี้อันนี้เท้าความไม่ไม่ใช่เคสนี้นะเคสก่อนคือเท้าความให้ฟังว่าครูเคยเจอเคสแบบนี้ที่แบบว่า ถูกสอนให้เป็นคนที่อยู่ในกรอบในประเพณีในต้องเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยเป็นภาพพับไว้เป็นสุภาพบุรุษจะต้องแบบว่าพูดจาเพราะๆเดินช้าๆนะเขาบอกว่าไอ้บ้านเป็นไม้กระดานเนี่ยนะเออนอกกระชานน่ะถ้าวิ่งนี่จะถูกตีน่องลายเลยแล้วเวลานั่งก็ต้องนั่งหลังตรงแล้วก็จะต้องแบบว่าเออคือเขารู้สึกว่าเขาถูกเก็บกดแล้วก็กว่าจะโตขึ้นมาเนี่ยถูกถูกย่าเลี้ยงอะให้เป็นแบบเอ่อ เขาไม่มีความสุขเอาง่ายเขาไม่มีความสุขในวัยเด็กอ่ะอืมเขาจะทำอะไรก็ต้องอยู่ในกรอบในอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็เที่ยวไม่ได้แบบต้องถูกเลี้ยงให้แบบเสร็จแล้วพอถึงจุดหนึ่งเขาโตขึ้นน่ะนะพอเขาจะแต่งงานนะเขาบอกกับแฟนเขาเลยนะว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่ขอแต่งงานแล้วไม่ขอมีลูกเพราะเขาไม่อยากมีลูก เขาเขาไม่รู้วิธีว่าทำให้เขาเขาเขาเคยถูกเลี้ยงมาให้ไม่มีความสุข เขาเลยเขาก็เลยไม่อยากมีลูกอืมถ้าเขาเขาพูดเลยนะถ้ามีลูกนะถ้าใครจะมีลูกกับเขาเขาไปเลี้ยงคนเดียวผู้หญิงบางคนก็เฮ้ยผู้หญิงคนบางคนพูดชัดเจนนะครูเคยได้ยินผู้หญิงหลายคนพูดแล้วผู้ชายบอกว่าผู้หญิงพูดแบบนี้หมายความว่าไงไม่ได้หมายความว่าไงผู้หญิงคนนี้แมนค่ะมีผู้หญิงบางคนพูดเลยนะว่าฉันน่ะ ไม่ชอบไม่อยากมีลูกฉันไม่ชอบมีลูกคือบางคนไม่ชอบเด็กไม่ชอบมีลูกไม่ชอบการเลี้ยงลูกซึ่งเราไม่รู้เราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าผู้หญิงพวกนั้นไม่ดีเขาอาจจะมีความเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วเขาอาจจะไม่ชอบ ที่จะดูแลคนอื่นมีผู้หญิงบางคนบอกว่าถ้าแฟนหนูต้องการจะแต่งงานต้องการจะมีลูกกับหนูนะหนูบอกหนูจะบอกมาเลยนะว่ามีได้แต่แค่ต้องเธอต้องเลี้ยงนะถ้าไม่เธอเลี้ยงก็ต้องให้แม่เธอเลี้ยงเพราะฉันน่ะไม่เลี้ยงเออ บางทีเราได้ยินผู้หญิงพูดแบบนี้เราจะรู้สึกว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้ไม่ดีไม่ใช่ค่ะผู้หญิงคนนี้ที่พูดแบบนี้นะคะมันอาจจะดูแรงมันอาจจะดูไม่รับผิดชอบมันอาจจะดูไม่ดีแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่รู้ใจตัวเองรู้สไตล์ตัวเองรู้นิสัยตัวเองว่าฉันน่ะไม่เหมาะที่จะเป็นมนุษย์แม่ไม่เหมาะที่จะเป็นแม่คนไม่เหมาะที่จะดูแลคน นึกออกป่ะ คนหลายคนเนี่ยที่รู้ตัวเองอ่ะอันนี้มันดีรู้ใจตัวเองมันดีนะคะมันทำให้ไม่อีกคนไม่ไปเสียเวลาด้วย นะอ่ะมีบางคนแล้วเขาก็มีลูกให้จริงๆเออเคสเคสที่เขาเล่าว่าเออผู้หญิงบอกว่า อันนี้คือแม่แม่สามีคนเล่านะผู้หญิงบอกว่า หนูไม่อยากมีลูกแต่ถ้าจะให้หนูมีนะหนูมีได้แต่แม่เราไปเลี้ยงนะหมายถึงแม่ผู้ชายแม่เราไปเลี้ยงนะแล้วเขาแล้วเขาก็มีให้จริงมีให้จริงแล้วก็แม่สามีก็เป็นคนเลี้ยงเลี้ยงหลานจริงๆเออแล้วเธอก็ไปทำงานทำอะไรปกติไปทำใช้ชีวิตเหมือนกับสาวออฟฟิศอะไรแล้วเขาก็ปล่อยให้แม่สามีเลี้ยงไปปล่อยให้ย่ายายเลี้ยงไปแล้วเขาก็ไม่ชอบเลี้ยงเด็ก แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันชัดเจนแต่แรกไงอืมตัดภาพมาที่คู่นี้ที่เขามาปรึกษาเนี่ยนะคะคือ แฟนเนี่ยมีความชัดเจนแน่ๆว่าเขารักอิสระ เขาขี้รำคาญ เขาไม่ชอบเขาอาจจะเป็น introvert จริงๆก็ได้มันจริงคือเวลาใครใช้คำว่า introvert ครูจะรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ค่อยมั่น คือครูจะไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนไหนเป็น introvert เพราะว่าบางครั้งล่ะ คนเราชอบสับสนระหว่างความไม่ชอบสังคม ความเป็น เอ่อ social phobia ก็มี ความไม่ชอบสังคม ความแบบ เฮ้ย ฉันเคยเจอสังคมเสแสร้งหน้าไหว้หลังหลอก เคยเจอคนหักหลัง เคยเจอคน คนไม่จริงใจ เคย ฉันไม่อยากเข้าสังคม แบบนี้ไม่ใช่ introvert หรอกนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า เนื้อ คล้าย คล้ายๆแบบ เอ่อ เคยเจออะไรที่ไม่ดีมา แล้วก็ไม่อยากเข้าสังคม ใช่เปล่า คราวนี้เนี่ย คนเนี้ยเขาเป็นคนรักอิสระ อืม ขี้รำคาญ ถ้ามันเกิดจากว่าตัวเขามีปมแบบนี้เขาขี้รำคาญ อาจจะเป็นเขามาจากครอบครัวใหญ่ เอาบางคนเป็นครอบครัวใหญ่ เจอ เขาขี้รำคาญ เขาไม่อยากมีลูกนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งคือภรรยาอยากมีลูกไง อ่า ต้องคุยกันให้เคลียร์นะ ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่า เอ่อ ไม่ได้บอกว่า เอ่อ จะให้แต่งหรือไม่ให้แต่ง เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใจแทนใครนะ คุณต้องตัดสินใจเอาเองนะ ความรักของคุณสองคน คุณต้องไปคุยกันเอาเองนะ แต่เพียงแต่คุณแนะนำว่าคุยกันให้เคลียร์ เคลียร์แต่แรกดีกว่ามาแยกกันทีหลัง อุ๊ย คม อันนี้พูดสดๆเลยเนี่ย อืม จด จดค่ะ เคลียร์แต่แรกดีกว่ามาแยกกันทีหลัง อืม เพราะว่าหลายคู่ที่มาแยกกันทีหลัง เพราะตอนแรกไม่เคลียร์ค่ะ อืม ผู้ชายอะรักอิสระ ไม่ชอบ ไม่ชอบเรื่องจุกจิก ไม่ชอบรำคาญ ไม่ชอบเลี้ยงเด็ก ไม่ชอบเสียงเด็ก ไม่ชอบเด็กร้อง ไม่ชอบอะไรเลย แต่ว่า เอ่อ รักแฟน ค่ะ เขาผูกพันกับแฟน ติดแฟน รักแฟน แล้ววันดีคืนดีนะ แฟนก็มาบอกว่า นี่เธอ แม่ฉันบอกว่า ยังไง จะแต่งไม่แต่ง ถ้าไม่แต่งก็เลิกแล้วนะ เขาจะหาคนอื่นมาขอฉันแล้วนะ เขาอยากให้ฉันมีลูกอะไรเงี้ย แล้วบางทีผู้ชายเนี่ย เหมือนเขาถูกบีบไง เหมือนเราไปห้างสรรพสินค้า เราก็บอกว่าสินค้าตัวเนี้ยลด ห้าสิบ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ คือบางคนเนี่ยไม่แน่ใจหรอกว่าอยากได้ไม่อยากได้ แต่เห็นมันลด ลด อ่า วันสุดท้าย บีบเงื่อนไขของเวลา เขาบอกว่าถ้าไม่แต่งฉันก็จะเลิกกับเธอแล้วนะ ไอ้ผู้ชายเวลานี้มันก็ใจมันก็รักอยู่เนาะ มันก็รักผู้หญิง รักไปรักมาก็เอาวะ แต่งก็แต่ง อืม ก็แต่งไปเพื่อที่จะคล้ายๆโดนบีบให้แต่งว่างั้นเถอะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ ส่วนใหญ่จะเยอะ ผู้หญิงจะบอกว่าเธอจะแต่งตกลงเธอรักฉันไหม ผู้ชายก็บอกว่ารัก ซึ่งเขาไม่ได้โกหก เขารักแต่เขาไม่ได้อยากมีครอบครัว ไม่ได้อยากสร้างครอบครัวใช่ป่ะ เธอรักฉันไหม เขาก็รัก เนี่ยพ่อแม่ฉันบีบมาขนาดนี้ละ ถ้าเธอไม่แต่งนะ ก็แสดงว่าเธอไม่รักฉัน อ่ะ ก็ให้ผู้ชาย อ่ะ พิสูจน์ว่ารัก ก็ผู้ชายก็เลยไง เอาเฮ้ย ถ้าเกิดฉันไม่แต่ง ผู้หญิงก็หาว่าไม่รัก อ่ะ แต่งก็แต่งวะ เออ ก็เลยแต่ง พอแต่งคล้ายๆว่า step หนึ่งไปสู่อีก step หนึ่ง พอแต่งไปเสร็จปั๊บ บางคนเขาอยู่ด้วยกัน แล้วเขาบอกว่าโอเค ให้คุมกำเนิดก็ได้ อ่ะ ผู้ชายไม่ได้อยากมีลูก ผู้หญิงอยากมี เออ พออยากมีแล้วแบบไม่ได้เคลียร์กันอะ เออ บางทีผู้หญิงก็จะไม่กินยาคุม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กิน ไม่กินยา ไม่กินอะไร ปล่อย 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 ปล่อยมี พอมีขึ้นมาแล้วพอบอกผู้ชายปั๊บ ผู้ชายช็อก ช็อกคือ แต่ทำไงได้พลาดไปแล้ว เออ บอกว่า เออ พลาดไปแล้วก็ อันเนี้ย มีปัญหา มีปัญหาตรงที่ว่า โอเค ถ้าพลาดไปแล้ว อีกเปราะหนึ่งก็รู้ว่า โอเค พลาดแล้วมีลูกแล้ว แต่ผู้ชายไม่อยากมีลูก ผู้หญิงก็ต้องยอมรับ ว่าถ้าอย่างนั้นนะคุณก็ต้องเป็นตัวหลักเป็นคนเลี้ยง ไม่ใช่ว่าคุณไป ไป ไปลากเขามา เฮ้ย นี่เธอต้องรักครอบครัว เธอต้องอยู่กับลูกนะ แต่วันหยุดเธอต้องอยู่กับลูก เธอต้องมี เธอเป็นพ่อนะ เธอเป็น คือเขาเจตนาเขาแต่แรกอยู่แล้ว เพราะเขาไม่อยากมี ไม่ควรบังคับ หรือให้เขาฝืนใจมี ถ้าเขาไม่อยากมี บางคนบอกว่า เดี๋ยวมีก็ดีขึ้นเอง เดี๋ยวก็รักลูกเองแหละ บางคนไม่ใช่ไง เหมือนบางคนที่บอกว่าอะไรนะ เอ่อ คลุมถุงชน แต่งไปอยู่อะไรนะ อยู่ไปเดี๋ยวก็รักกันไปเอง ถามว่าอยู่ไปเดี๋ยวก็รักกันไปเองไหม อาจจะมีและอาจจะ อาจจะใช่และอาจจะไม่ใช่ บางคู่ก็จะแบบอยู่ไปจริงๆต้องบอกว่าอยู่ไปก็ชินกันไปเอง อยู่ไปก็ผูกพันกันไปเอง เป็นความรู้สึกผูกพันอยู่กันแบบเนี้ย เออ ก็ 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 ก็รักกันไปเอง ก็ ก็เป็นไปได้ แต่บางคนพออยู่นานๆเข้า เขาไปเจอคนที่ใช่ ที่เขารู้สึกว่ามันใช่จริงๆ ที่ไม่ได้ผูก เขาก็อาจจะเปลี่ยนใจไปได้ มันก็ทำให้เกิด เอ่อ ปัญหาได้เหมือนกัน ขนาดคนที่เขารักกันจงใจเลือกกันตั้งแต่แรกอะ เขายังเปลี่ยนใจเลย ถึงจุดหนึ่งเขายังหมดรักกันได้เลย นั้นการหมดรักอะ มัน <sighs> มันส่วนใหญ่เนี่ย ความโรแมนติกอะ อย่างที่ครูบอกอะ รักหน่วยนะคะ รักหน่วยคืออาจจะ สอง ปี สี่ ปี ห้า ปี เต็มที่นะ สี่ห้า ปี หลังจากนั้นมันจะเป็นความผูกพัน มันเป็น commitment เป็นอะไรนะ พันธสัญญา อยู่กันด้วยพันธสัญญา อยู่กันด้วยเป็นสถาบันครอบครัว มันจะไม่มีความหวานแหววอะไรอย่างนี้แล้ว ยกเว้นคนที่เขาแบบ คลั่งรักตั้งแต่แรก เป็นรักแท้ตั้งแต่แรก ถามว่ามีไหม มี แต่ไม่เยอะ มีค่ะ แต่ไม่พบบ่อย เอาไม่ ไม่ ไม่พบบ่อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเนี้ย เอ่อ ทั่วๆไป เป็นเพลนก็คือว่า รักมาก เอางี้สังเกตดีๆนะ ตอนที่ เอ่อ คลั่งรักน่ะ พวกเนี้ย เวลารักจะรักมาก รักง่ายด้วย รักเร็วด้วย อ่ะ เจอกันไม่ทันไร โอ้โห ก็จะจีบแบบว่า อ่า มันเกิดคำว่ารักง่ายไหนเร็วนะคะ ถ้าเป็นรักแท้เนี่ย ไม่ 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 ไม่หน่าย สิบ ปีก็ไม่เบื่อ ยี่สิบ ปีก็ไม่เบื่อ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกรัก รัก รักแล้วหน่ายเร็วเนี่ย พวกเนี้ยนะ ก็แล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูก ไม่ได้คิดจะสร้างครอบครัว แต่อีกคนนึงอะคิดจะสร้างครอบครัว อ่า ผู้หญิงเคสนี้ผู้หญิงต้องถามตัวเองก่อน ไม่ใช่ถามแม่ เพราะเอาจริงๆนะ อย่าหาว่าครู เอ่อ ยุให้เราไม่กตัญญูนะ เออ ความต้องการของแม่ให้เป็นความต้องการของแม่ไป หนูต้องถามตัวเองว่าตัวหนูอยากเป็นแม่คนหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าแม่อยากมีหลาน หลายคนชอบพูดแบบนี้มันเหมือนกับเฮ้ยเราโตแล้วเราพ้นเราบรรลุนิติภาวะแล้วนะ เราเกิน ยี่สิบ แล้วเราต้องรู้ความต้องการของเรา ไม่ใช่แบบว่าแม่อยากมีหลานที่ฉันจะแต่งงานเพราะว่า เออพ่อแม่อยากมีหลาน แต่ฉันน่ะเฉยๆไม่ได้อยากมี เฮ้ย ไม่ได้นะ ชีวิตของเรานะ เราต้องเลือกก่อน เราต้องตัดสินใจให้ได้ว่าเราเนี่ยอยากมี เราอยากมีคู่ชีวิตเราก็อยากมี ไม่ใช่แต่งงานตามใจพ่อแม่ เพราะว่าไม่ได้ปากเสียนะ พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้า ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยู่กับเราไปตลอดนะ แล้ว แล้ว แล้วเราเขาให้เราแต่งงานให้มีลูกกับคนที่ไม่ได้อยากมีลูก หรือแม้กระทั่งตัวเราเราอยากมีลูกหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย อย่างเคสเนี้ยท่านครูก็เลยแนะนำให้น้องไปตั้งสติไปถามตัวเองแล้วไปดูไปคุยกับเพื่อนๆที่เขามีลูก เออว่าเฮ้ยมีลูกเป็นจริงๆแล้วทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรถูกผิดไม่มีอะไรขาวจั๊วะหรือดำปิ๊ดปี๋เออ มีลูกมันก็จะมีเอ่อเหนื่อยมากเหนื่อยแบบนึงแต่ว่า ลองรันระยะยาวมันก็มันก็เป็นสถาบันครอบครัวไงเออมันมันก็เหมือนกับว่าถ้าไม่ได้มีลูกใช่เปล่าแฟนกันสองมีสามีภรรยามันก็เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดอันนี้วิธีอธิบายของคุณนะห้างหุ้นส่วนจำกัดก็คือมีหุ้นส่วนมีหุ้นมีหุ้นส่วนสองคนใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามีลูกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนบริษัทจำกัดเออมันมีมันมีผู้ถือหุ้นมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้ความวุ่นวายมันก็มากกว่าเดิมถูกเปล่าเอ่ออะไรนะมากคนมากความมากกว่าเดิมแต่ว่าเวลาจะทำอะไรที่มันแกรนด์ที่แบบมันต้องใช้คนน่ะเออนะเฮ้ยมันก็มีตัวช่วยเยอะไงนึกออกเปล่าสมมุติว่าเปิดร้านอะบางคนเปิดร้านอาหารน่ะไอ้คนพ่อแม่ยืนผัดไอ้ลูกคนนี้เสิร์ฟไอ้คนนี้ไปล้างจานคือมันก็จะสมัยก่อนเขามีลูกไว้ใช้ไงซึ่งจริงๆมันก็ไม่ผิดนะในในความรู้สึกของคุณนะมีลูกไว้ใช้มันจะทำให้เกิดการสมัครสมานสามัคคีเกื้อกูลกันมันจะฝึกให้เด็กอยู่เป็นทีมแล้วก็เอ่อไม่ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางด้วยซ้ำไปนะสมัยก่อนน่ะนั้นการที่มีครอบครัวและมีลูกมันก็เหมือนเปิดบริษัทจำกัดเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเนี่ยในการเปิดบริษัทจำกัดความคล่องตัวมันก็ไม่เหมือนหจก.นึกออกไหมมากอย่างที่ครูบอกว่าไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดแต่ต้องเลือกสิ่งที่มันใช่สำหรับเราเราเป็นคนยังไงเราชอบความคล่องตัวหรือเปล่าเราแบบเฮ้ยฉันอยากไปเที่ยวต่างประเทศฉันอยากจะใช้ชีวิตอิสระเหมือนเหมือนกับแฟนฉันเลยแฟนฉันรักอิสระฉันก็รักอิสระแต่พ่อแม่ฉันอยากให้อยากมีหลานอยากอุ้มหลานเฮ้ยอันนี้ก็ต้องมาคิดดูนะว่า เออเพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่กับเด็กก็คือเราไม่ใช่นะเพราะมีผู้หญิงหลายคนที่เป็นโรคซึมเศร้าค่ะที่มาติดต่อที่ครูเจอนะเขาอะมีลูกแล้วเขามานั่งร้องไห้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากมีลูกแต่ประมาณนี้เลยอารมณ์อารมณ์นี้เลยว่าพ่อแม่อยากอุ้มหลานเพราะฉะนั้น เราต้องถามหัวใจตัวเองว่าเราอะอยากมีลูกจริงๆนะคะอยากมีลูกจริงๆพร้อมที่จะเป็นแม่คนจริงๆและสามีเราก็พร้อมที่เป็นพ่อจริงๆแฟนเราอะสมมติตอนนี้ยังไม่แต่งงานนะแฟนพร้อมจริงถ้าทั้งคู่ตกลงปรงใจมี commitment มีพันธสัญญากันแล้วแน่ใจแล้วค่อยแต่งงานและมีลูกแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยไอ้ผู้ชายคนนี้ไม่รับผิดชอบแน่ๆเราดูจากนิสัยที่เขาปฏิบัติต่อพ่อแม่ปฏิบัติต่อเพื่อนดูจากนิสัยส่วนตัวดูจากหลายๆอย่างเขารับผิดชอบไม่ได้อย่าไปบังคับให้เขามีลูกเพราะว่าลูกเราจะตกนรกและตัวเราก็จะตกนรกมีบางคนทิ้งลูกทิ้งเมียไปมีผู้หญิงใหม่แล้วลอยนวลไปเลยไม่รับผิดชอบมีนะนะเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจถามใจตัวเองก่อนเวลาในคลิปหมดอีกแล้วถ้าใครต้องการปรึกษาครูนะคะแอดไลน์มาจองเวลาได้ที่ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจ้ะ